พระเจ้าชัยวรมันนั้นผ่านแดนแคว้นสวน สร้างปราสาทหินสิมของป่าควร จึงขอเชิญชวนค้นคว้าหาวิธี ชิมไปไก่ย่างเขาสวนกวาง วางขายริมทางข้างซุ้มวิถี สวนสัตว์ขอนแก่นแดนซาฟารี สัตว์ป่ามากมีที่วัดนาผา ขาว เขื่อนอุบลราชจากตาวามาลอง หาดบางแสนสองช่องนาทีวารี เงา สกายวอล์กผู้แอนผู้พานผู้ก้าว ไหวหลวงปูขาวริมฝั่งทานน้ำสาย โอทอปชอบผ้าไหม มัดหมี ชุมชนวิถีของดีมัดหมี่ลวดลาย ชนบทงดงามแสนแดนทรายใหญ่ ถักทอเส้นไหมลายแขนแกนคูณ พ่อเมืองขอนไก่สอนกองชาลา จากงานกาชาดออกล้างตลาดคำจุน ท่านวัฒนา นายกอบจ.ขอทุน เสริมรางวัลหนุนบุญประเพณีงานใหม่ คุ้มวัฒนธรรมนำพามาผูกเสียว ยึดมั่นกลมเกลียวเหนียวสัมพันธ์กันไว้ ฝ้ายผูกแขนแทนความในใจ ผูกมัดเส้นได้สายใหญ่ไมตรี ปริโยสารยุติการบทกลอน ขออวยพรวอนให้ท่านสุขี ท่านประธานกรรมการจงโชคดี กระเสมเปรมปรีมีความสุขทุกท่าน เธอ ท่านประธานกรรมการจงโชคดี กระเสมเป็นปีมีความสุขทุกท่าน เธอ
ครับสวดๆให้กับหนุ่มน้อยร้อยลีลาคร
คัรับ
บ โถอ่อนซ่อนไหล
อาจารย์เทค
ครับ
สมซื้อกับรอยลีลาอยู่
ที่
ขณะนี้บ่ปวดขาจะคน
แต่ว่าพี่น้องครับอยู่ในนี่1 ใน 7 คนนี้ขออนุญาตมีผู้ใหญ่บ้านที่อายุหน่อยที่สุดในประเทศไทย อยู่ผู้หนึ่ง ผู้ใดเอาเจ้าว่า ตอบมาได้ครับหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5หมายเลข6และหมายเลข7ท่านใดตอบถูกผมจะส่งอีแค่ไปให้อยู่ที่บ้าน นี่ครับผู้นี้ครับธนาวุฒิบุญเลี้ยง เป็นผู้ใหญ่บ้านที่อายุน้อยที่สุดในประเทศไทยครับ ผมเคยเพิ่นแน่จักปีก่อนเป็นผู้ใหญ่บ้านตอนอายุจักปี25 ปี นี่ครับ อนาคตไกลอยู่ครับอนาคตไกลอยู่แต่ว่าหุ่นอย่าไปอีกเด้อเอาเท่านี้ละดีแล้วซ้ำนี่พอดีแล้วพอดีแล้วเนาะนะครับผมเอานะครับผมต่อไปก็จะได้เรียนเชิญนะครับท่านผู้บริหารได้มอบนะครับรางวัลนะครับเป็นคามานะนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคณะสรพันธ์นะครับเรียนเชิญท่านผอ.วันพเดชมีชัยนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนซัมสูงวิทยาคมนะครับได้ ให้เกียรติขึ้นมอบเกียรติบัตรนะครับ แบ่งครึ่งแล้วก็ตัวแทนรับยืนตรงกลางเลยครับ เป็นทุนสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับทุน 3,000 บาทนะครับปรบมือครับ ผมเข่าที่เพิ่นได้เยอะเลยเนาะ ได้พอดี หุ่นงามหุ่นนี่เขาเป็นหุ่นงามครับหุ่นงามหุ่นมาตรฐานครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณท่านผู้บริหา
ครับ
รปีหน้า8 คน แต่7 คนกันเต็มเวทีแล้วเพิ่นว่า ครับเชิญพักผ่อนครับพี่น้องครับขออนุญาตปีนี้ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเพิ่นว่า
ครับ
คนมาร่วมอนุรักษ์หลายเพิ่นเลยเพิ่มรางวัลเสียเนี่ย
ครับ
เพิ่มรางวัลเป็นรางวัลชนะเลิศผมประกาศไว้แล้ว 8,000 เป็น 10,000 บาทชนะเลิศรางวัลรองชนะเลิศอันดับ1 8,000 บาทรองชนะเลิศอันดับ2 6,000 บาทพี่น้องเอาสวยๆนะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเท่านี้ครับ นอกจากไข่คาพานาแล้วนะครับกสิมีรอบชิงชนะเลิศห้องสิชิงชนะเลิศวันที่9นะครับมือนี้ผู้ใส่ประกวดแล้วเสร็จซับเรียบร้อยคณะกรรมการกสิไปคุยกันเฉพาะในส่วนของผู้ใส่ก่อนกสิประกาศผลวันที่7นะครับมาฟังผลนำกันขันบ่เดินทางมากอ่ะขันบ่ไกลก็เดินทางมาฟังอยู่ที่กรมวัฒนธรรม แต่ว่าขันไกลกะฟังทางไลฟ์สดฝากกดไลค์กดแชร์นะครับทางเพจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นด้วยนะครับเอาละกองเงาก็เริ่มแล้วเริ่มเต้ากันแล้วนะครับมาหอดไต้วินนะครับผมคณะสุดท้ายจะเนาะ
ครับคณะสุดท้ายคณะหนุ่มน้อยเพชรลำชีครับขอเชิญเลยนะครับ
ครับผม หนุ่มหน่อยเพชรลำชีจาก
อำเภอมัจจาคีรี
อำเภอมัจจาคีรีจังหวัดขอนแก่น
จังหวัด ครับ
เมื่อนี้ปีนี้ผู้ไส้เนี่ยขอนแก่น3
ครับหนองบัวลำพูหนึ่งอันนี้ก็ถือว่า
1ขอนแก่นนี่มีเพชรทั้ง
ครับ
3นะครับมีเพชรอย่างแน่ก่อน คณะแรกก็คือเพชรมันจา
เพชรมันจาวาทศิลป์
คณะที่2
เพชรโพดก
คณะที่ 3 เพชรลำชี
คณะที่สาม เพชรลำชี
ส่วนว่าของ
ขอนแก่นเพชรแต่ว่าหนองบัวลำพูนี่ลี่ล่าดี
โหมีลีลามีลีลาบอกคือจะคนหนองบัวเนาะเจ้า
ครับ
<laughs> คนหนองบัวคือกันพี่น้องเนี่ยมาเห็นงานอยู่ขอนแก่นหลงบนเสน่ห์เมียงขอนแก่น
ก็เลยได้อยู่เมืองขอนแก่นเลย
ว่าเมียฮอนบ้านเลย เลยอยู่เมืองขอนแก่นเลยนะครับผม นะครับมาแล้วสุดสีเหลือง นะครับสวยงามนะครับสีเหลืองดอกคูณ นะครับผม พร้อมแล้วมอบหน้าที่ให้กับคณะหนุ่มน้อยเพชรลำชีจากอำเภอมัญจาคีรีจังหวัดขอนแก่นสวดๆนะครับพี่น้อง